มาแล้วแค่พามาแล้ว เดี๋ยวนี้ หันมาดีๆได้ไหมล่ะแม่บ่เห็นไหม
เดี๋ยวไหมเอาไหม
เอาไหมเตะ
เอาไหม ทำไมให้ยอด
พอแล้ว พอ อ่าอ่าอ่า
ยิง
ไม่
ยิงแขวไหมลูก
ไม่อีกว่า
โอ้ย
ยิงแขวไหมลูกเวลากินเจคือเอามาให้ดูเถอะ
บวช
เนี่ยถูกันถูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบวช เดี๋ยวบวช เดี๋ยวบวชเด้อ
ท่านได้ ท่านได้ทัวร์อยู่ ได้แต่ง ฉีกลัง
เออก็สิ เออเอากระป๋องออกเลย
พุ่นไปเทพุ่นไปเทลงร่องน้ำไป
ดูหน้าเหรอ
ครับ